เจ้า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 เอาสวัสดีครับวันนี้ผมดีเจ ต๋อง คลองข่อยมากันแล้วนะครับผมรับใช้ประชาชนมา จับกิ้มกับต๊อกโต เอาขอเสียงเด็กสแกนหน่อยแล้วว้าว เด็กดีเซลว่าไงเอาแหวดวู้ แหวดวู้ เอา ยาวๆไปทั้งคืนนี้เอา เจ้าเจ้า <laughs> ขอเสียงสาวโสดเลยนะว้าวโอ้โหสาวโตร้านแจ่มมากเลย เด็กสแกนว่าไงเอ้าโหนสองแถวหน้าเมืองเอก เฮ้ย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  เอ้า
ยาวไปยาวไป
อย่าไปอย่าไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พอยัง พอยัง
เสื้อแดงเสื้อแดงว่าไงเอาโยกไปเอาโอ้โหเด็ดมาก เฮ้ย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  โอ้โห จัดไป เยี่ยว่าข้างห้องด่า